ที่วัดบางน้ำผึ้งใน ตำบลบางน้ำผึ้ง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ พระพรหมวชิรญาณ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดยานาวา เป็นประธานในพิธีมอบประกาศพัดยศ แต่งตั้งให้อธิการไพชยนต์ สิริธัมโม เจ้าอาวาสวัดบางน้ำผึ้งใน เลื่อนสมณศักดิ์ขึ้นดำรงในตำแหน่งฐานานุกรม พระครูวิสารสารานุคุณ เพื่อให้เหมาะสมกับวิทยาฐานะโดยมีคณะสงฆ์ องค์กรชาวพุทธ คณะศิษยานุศิษย์ และพุทธศาสนิกชนเดินทางร่วมแสดงมุทิตาจิตเป็นจำนวนมาก สำหรับพระอธิการไพชยนต์ สิริธัมโม เจ้าอาวาสวัดบางน้ำผึ้งใน มีอายุ 46 ปี บรรพชาเป็นพรรษาที่ 21 สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นนักธรรมเอก ปัจจุบันมีพุทธศาสนิกชนให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นผู้มีความเสียสละและเป็นพระนักพัฒนา โดยได้ประสานงานกับหน่วยงานข้าราชการต่างๆ มีส่วนร่วมในการพัฒนาตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง จนเป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวต่างเดินทางเข้าเลือกซื้อสินค้าเป็นจำนวนมาก ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันนักขัตฤกษ์ สำนักข่าว PNN News รายงาน สนับสนุนข่าวโดย